สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชม Be Bright Tarot นะคะวันนี้มิวได้มาทำ คลิป Pick a Deck ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกแล้วนะคะกับหัวข้อที่ว่า เรื่องของเรากับเขานะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะกับเขาคนนั้นนะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ การอ่านไพ่จะเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading เป็นผลการทำนายโดยรวมนะคะ อาจมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงกับใครเลยนะคะมิวก็ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่อินกับผลการทำนายจนมากเกินไปเพราะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับมิวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาคุยกับมิวได้ค่ะ มิวได้ทิ้ง ID Line และรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ ค่ะและมิวก็ต้องขอขอบคุณนะคะกับทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้กับมิวเสมอเลยนะคะมิวขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเข้าการทำนายในวันนี้กันนะคะก่อนอื่นมิวขอให้เพื่อนๆหลับตาลงค่ะ นึกถึงเขาคนนั้นนะคะและตั้งคำถามภายในใจว่าเนี่ย เรื่องราวของเพื่อนๆนะคะกับเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ค่ะและลืมตาขึ้นมามาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะนับจากทางซ้ายมือของเพื่อนๆนะคะ deck ที่1ค่ะ deck ที่2และ deck ที่3นะคะสะดุดตาไพ่ deck ไหนสำรับไหนนะคะก็เลือกกันได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเพื่อนๆเลือกกันได้แล้วเราจะมาเริ่มต้นการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่1จะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เรื่องราวของคุณกับเขานะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะก็กดติดตามและกดกระดิ่งของ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ มิวขออภัยนะคะมิวอัดไลฟ์คลิปมิวเริ่มพูดลิ้นพันแล้วเนาะ ค่ะ เรื่องราวนะคะความรักความสัมพันธ์นี้ของคุณกับเขานะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ก่อนอื่นค่ะมิวขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไรนะคะ The Hangman ค่ะ ราชินีถือถ้วยค่ะว้าว เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ สถานการณ์ค่ะ ห้าดาบนะคะว้าว สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะ เด็กถือไม้เท้านะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ The Hanged Man นะคะ ออกมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้มันหยุดนิ่ง หยุดนิ่งไปนะคะ เหมือนแบบ ต่างคนต่างนิ่งอ่ะทั้งที่ผ่านมานะคะ คุณทั้งคู่นะคะ ก็รักกันมากๆเลย แต่คุณทั้งคู่อ่ะ มีเรื่องทะเลาะกันเนี่ยนะ มีเรื่องที่ปะทะคารมกันนะคะ ค่ะแล้วก็เด็กถือไม้เท้าก็คือว่าแต่ก็ยังสนใจกันอยู่นะ แต่ต่างคนต่างนิ่งอ่ะ ต่างคนต่างนิ่งต่างเฉยอ่ะที่ผ่านมานั้นเคยรักกันมากๆเลยนะคะพอมามีปัญหา มาทะเลาะกันเนี่ยค่ะ ก็ทำให้นิ่งไปเลย ค่ะเดี๋ยวมิจะดูต่อนะคะแล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ สองไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้าค่ะว้าว10 เหรียญนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงคะ The World นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงนะคะตอนนี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเริ่มมองถึงอนาคตแล้วนะ ถ้าทะเลาะกันอย่างนี้นะคะ มีเรื่องขัดแย้งกันอย่างนี้แล้วอะ แล้วการสร้างครอบครัวแล้วก็ จะมามีความสุขกันได้อย่างไร นะครับเด็กนี้นะคะเป็นเหมือนเขาถามกลับกับคุณอะ เรามามองการไกลด้วยกันไหมมองอนาคตข้างหน้าด้วยกัน ถ้ายังคงมีเรื่องทะเลาะกันอย่างเงี้ย เราจะมีความสุขเราจะมีการสร้างครอบครัวด้วยกันได้อย่างไร อันนี้คือความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อค่ะและแนวโน้มนะคะ ทิศทางของความสัมพันธ์เนี้ยของเรื่องของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องของคุณกับเขานะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ห้าถ้วยนะคะว้าว เรื่องราวของคุณกับเขานะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ สี่ดาบค่ะว้าว สามเหรียญนะคะ 9ถ้วยค่ะว้าว ค่ะเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะก็คือว่าเนี่ย5ถ้วยนะคะเมื่อคุณทั้งคู่นะคะ คิดถึงกันมากๆอะไรอาวรณ์กันมากๆเนี่ยค่ะ เมื่อคุณเป็นสี่ดาบนะคะตกผลึกแล้ว ตกผลึกก็คือว่าความคิดถึงนี่แหละคุณทั้งคู่จะกลับมาคุยกันนะคะ ค่ะแล้วก็จะมามี ความสุขอะค่ะจะนำความสุขมาเติมเต็มให้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือเหมือนประมาณว่าจะได้มาเคลียร์กันอะ แล้วความรักครั้งนี้นะคะก็จะได้มามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้ขออภัยนะคะมีโดนกล้องหรือเปล่า ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่าค่ะ ความรักครั้งนี้นะคะที่ผ่านมาคุณทั้งคู่รักกันมากๆเลย แต่เมื่อทะเลาะกันแล้วตอนนี้หยุดนิ่งกันไปนะต่างคนต่างนิ่ง นะ คือเหมือนประมาณไม่คุยกันอะ ค่ะ และเขาคนนั้นนะคะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาเองนะเขาก็บอกว่าเขาเองก็มองถึงอนาคตนะ ถ้าว่าเรามีเรื่องทะเลาะกันอย่างนี้ จะสร้างอนาคต ร่วมกันหรือว่าจะสร้างครอบครัวร่วมกันเนี่ยจะมามีความสุขร่วมกันได้อย่างไร คือตอนนี้เขากำลังใช้ความคิดอะนะ แล้วเขาก็ถามกลับด้วยถ้าคุณกับเขายังทะเลาะกันอยู่แบบเนี้ย จะมีครอบครัวร่วมกันได้ยังไงจะสร้างความสุขสร้างครอบครัวร่วมกันได้อย่างไรนะ และแนวโน้มนะคะเรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เมื่อถึงจุดหนึ่งที่คุณทั้งคู่นะคะคิดถึงกันมากๆตกผลึกแล้วเรื่องความรักความคิดถึงกันเนี่ย คุณจะหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ มาวางแผนมาเคลียร์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง และก็ความรักของคุณนั่นก็จะมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะอะไรเบาได้ก็เบานะคะอะไรเคลียร์ได้ก็เคลียร์คนเรารักกันนะคะเราไม่ได้เป็นศัตรูกันเนาะ เราเป็นคนรักกันนะคะอะไรยอมได้เราก็ยอมค่ะ อะไรรับฟังเหตุผลกันได้ก็ต้องรับฟังนะคะ ถ้าเขาไม่รับฟังเหตุผลของคุณอย่างน้อยคุณก็ฟังเหตุผลของเขาก่อน แล้วค่อยมาคุยกันเนาะ ถ้าเขามาแรงแล้วคุณก็แรงอ่ะต่างคนต่างแรงอย่างเงี้ย ความรักครั้งนี้ก็จะ ไม่มีความสุขนะคะ ค่ะอย่างที่มีบอกค่ะอะไรเบาได้ก็เบาเนาะ ค่ะถ้าคุณรักเขานะคะคุณก็ยอมเขาก่อนฟังเขาก่อน แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่รักเขาก็ คุณไม่อยากฟังก็ไม่ต้องคุยไม่ต้องเคลียร์หรอกค่ะก็ปล่อยเขาไปเนาะ ค่ะ ผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นนะคะได้พบกับความรักที่ดีค่ะความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยนะคะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะกับท่านที่เลือก deck ที่2จะเป็นไพ่สำรับนี้นะคะ เรื่องราวของคุณกับเขานะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะก่อนอื่นนะคะมิวขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก่อนค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นอย่างไรคะ The Star ค่ะว้าว เจ็ดไม้เท้านะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ สามเหรียญค่ะว้าว อัศวินถือไม้เท้าค่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้นะคะก็คือว่าเนี่ย คุณทั้งคู่นะคะ The Star ขึ้นมาก็คือว่าคุณทั้งคู่ก็มีความคาดหวังนะคะว่าความสัมพันธ์นี้ มันจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ และก็เจ็ดไม้เท้านะคะรู้สึกว่าความรักครั้งนี้อาจจะมีอุปสรรคนะคะน่าจะเป็น องค์ประกอบทางสังคมอะค่ะนะเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะแต่คุณทั้งคู่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะนะแล้วก็มี passion ต่อกันด้วยอยากจะเดินหน้าต่อความสัมพันธ์นี้นะคะมันติดอยู่ที่เหมือนสังคมรอบข้างดีกว่านะองค์ประกอบทางสังคมอะค่ะ มันว่าเป็นตัวแปรในความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะเดมี่จะต่อออกขออภัยค่ะแล้วมิวจะดูต่อนะคะว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ คนที่คุณถามถึงนะคะเขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ แปดดาบค่ะว้าว เขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ หนึ่งเหรียญค่ะว้าว แปดดาบตามด้วยหนึ่งเหรียญ เจ็ดดาบก็มาด้วย อะไรคะนี่ โอ้โหตามด้วยหนึ่งไม้เท้า ค่ะ เขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ย เขาเองเขาก็อึดอัดนะคะ อึดอัดมากเลยที่ตัวเองยังทำอะไรไม่ได้ แต่การที่ได้มาดีลกับคุณอะ ถือว่าเขาได้มาเจอคนที่เป็น the best เลย เป็น the best สำหรับเขาอะค่ะนะ ค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันเหมือนว่าต้องหลบๆซ่อนๆอะในการที่ว่าจะดีลกันอะ เนี่ยเขาเองนั้นเขาก็อยากจะแบบ เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แต่ว่าทำไมต้องหลบซ่อนอะ ทำไมมันดูอึดอัดจังเลยก็น่าจะเป็นเพราะว่าองค์ประกอบทางสังคมนี่แหละค่ะ นะคะทำให้เขานั้น รู้สึกแบบอย่างนั้นนะคะเขาคิดและรู้สึกอย่างนี้ ค่ะเดี๋ยวมี่จะดูต่อนะคะแล้วแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยเรื่องของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ แนวโน้มนะคะเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ห้าไม้เท้านะคะว้าว The Empress ค่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด7 เหรียญนะคะนั่น ไม่เป็นไรนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ The Hangman ค่ะว้าว เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะเนี่ย ห้าไม้เท้านะคะคุณทั้งคู่ค่ะก็คือว่าจะไม่ยอมแพ้หรอกในความสัมพันธ์นี้ก็คือแบบ จะร่วมต่อสู้ฝ่าฟันกันไปนะคะเนี่ยจะยกย่องให้เป็นตัวจริงของกันและกันค่ะความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาจะได้คบกันไปเรื่อยๆค่ะนะ เพราะคุณทั้งคู่เสพติดกันนะเสพติดกันมากๆเลยแต่ว่าอีกกรณีหนึ่งนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะอาจจะ ไม่มีการพัฒนาอะไรไปอย่างรวดเร็วนะคะก็คือแบบจะค่อยเป็นค่อยไปเนาะ step by step อะค่ะ ค่ะก็คือมันทำอะไรมากไม่ค่อยได้อะค่ะ ค่ะผลการทำนายก็จะมีประมาณว่านะคะความรักครั้งนี้นะคะรู้สึกว่าจะมี องค์ประกอบทางสังคมนะคะเป็นตัวแปรสำคัญเลยค่ะ ค่ะคุณทั้งคู่ก็คาดหวังนะคะว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีอะค่ะ นะคะก็อยากให้ประสบความสำเร็จกันทั้งคู่นั่นแหละ ต่างคนก็ต่างมี passion ในความสัมพันธ์นี้นะคะ และเขาคิดแล้วรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะเขาบอกเขาอึดอัด ที่จะต้อง ดีลกันแบบหลบๆซ่อนๆอ่ะแต่คุณก็เป็น the best อ่ะเป็นคนที่อยากที่ทำให้เขานั้นอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ด้วย เขาเองนะคะเขาเหมือนว่ามาเจอคนที่ดีคนที่ใช่แล้วอ่ะณเวลานี้นะคะเขาจึงอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ค่ะถึงแม้ว่าจะต้องแอบคบกันแอบหลบซ่อนเงี้ยมันอึดอัดก็จริง แต่คุณเป็น the best อ่ะ ค่ะ และแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องของคุณกับเขานะคะ คุณทั้งคู่จะไม่ยอมแพ้เราค่ะ จะร่วมกันต่อสู้นะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยและก็จะยกย่องให้เป็นตัวจริงของกันและกันนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ step by step อะค่ะ มันจะทำอะไรให้ได้ดั่งใจตอนนี้ไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่า ใบปิดจบเป็น Hanged Man นะคะ ก็คือว่าถึงคุณทั้งคู่จะเสพติดกันเท่าไหร่ก็ตาม แต่ความสัมพันธ์นี้มันจะต้องค่อยๆดำเนินไปอะนะคะอย่าใจเย็นไอ้ขออภัยค่ะ อย่าใจร้อนนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ค่ะผลการทำนายก็ออกมาดีนะคะมิวก็คิดว่า บางครั้งนะคะ บางคู่กรณี การที่ว่ามีองค์ประกอบทางสังคมเป็นตัวแปรสำคัญเนี่ย เราก็ค่อยๆพัฒนากันไปเนาะอย่ารีบค่ะ ค่ะ ขอให้คุณนั้น มีใจรักกันก็พอแล้ว ค่อยๆพัฒนากันไปเนาะ รักกันดีลกันก็มีความสุขดี แต่ว่าบางทีก็ยังเปิดเผยสถานะไม่ได้ก็ค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะ มีเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีนะคะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กับท่านที่เลือก deck ที่ 3 นะคะ จะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไป สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไป ก่อนอื่นนะคะ มิวขอดู สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้ก่อนค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ ว้าว สี่ถ้วยนะคะ <laughs> เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไรคะ จัดเมนต์ค่ะ ว้าว เด็กถือไม้เท้านะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เนี่ยสี่ไม้เท้านะคะ บางคู่กรณีก็ อาจจะมีคอมมิชเมนต์กันแล้วนะคะ แต่งงานกันแล้ว แต่บางคู่กรณีถ้ายังไม่มีนะคะ ก็คือแบบเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขนะคะ เหมือนได้ดีลกันและมีความสุขอะค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ อาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ไม่ค่อยสนใจอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ค่ะ เนี่ย ทั้งคุณและเขานะคะก็ต่างอยากจะ มันรับรู้ความจริงอะค่ะจากอีกฝ่ายหนึ่งอะนะ ว่าเนี่ย คุณรู้สึกยังไง ฉันรู้สึกอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะคือแบบว่าอยากจะรับรู้นะคะความรู้สึกที่แท้จริงของอีกฝ่ายหนึ่งนะ แต่คุณทั้งคู่นะคะก็ต่างมีความสนใจกันค่ะนี่นะคะเป็นเด็กถือไม้เท้านะคะ ก็คือว่าต่างคนก็ต่างให้ความใส่ใจสนใจกันอยู่นะ ค่ะก็คือว่า ยังไม่ใช่ว่าจะถึงขั้นแบบว่า แลดู เบื่อหน่ายกันไปถึงขนาดไม่สนใจกันเลยค่ะไม่ใช่นะคะ เนี่ยถึงแม้ว่าจะเบื่อหน่ายนะคะยังแงนหน้ามองดูถ้วยอยู่เลยก็คือว่ายังสนใจความรักของอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวมีจะดูต่อนะคะและเขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ เขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ 9ถ้วยค่ะว้าว เขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ3ถ้วยค่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ราชินีถือถ้วยค่ะว้าว เขาคิดและรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ The High Priestess นะคะ ไพ่ถ้วยก็ออกเยอะเลยนะคะแล้วมา High Priestess อีก เขาบอกว่าเนี่ย เขามีความสุขนะคะที่ได้ดีลกับคุณนะคะ คุณนะคะเป็นคนที่น่ารักค่ะเนี่ย คุณอาจจะดีลจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะรู้จักกันมาก่อนแล้วก็มาดีลกันนะคะนี่นะคะเขามีความสุขมากเลย เนี่ย คุณเป็นคนที่น่ารักอ่อนโยนมากๆเลยนะคะเป็นคนใจดีด้วยเขารักคุณค่ะ นะ เขารักคุณมากเลยเขาคิดว่าเขามาเจอแล้วคนที่แบบ อย่างคุณอะคนที่ว่ามีความรักให้กับเขาจริงๆอะค่ะนะและ The High Priestess นะคะ คุณเป็นคนเหมือนมีเวทมนต์อะ มีเวทมนต์ทำให้เขานั้นมาหลงรักคุณเนี่ยเขาลุ่มหลงคุณนะคะเนี่ย อันนี้คือถึงขั้นแบบ หลงไหลคุณอะเสน่ห์ในตัวของคุณอะ ที่คุณเป็นทุกวันนี้แหละค่ะที่คุณเป็นอยู่นะคะ ค่ะ ยังมีจะดูต่อนะคะแล้ว แนวโน้มนะคะเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ Temperance กับว้าว 6ถ้วยค่ะ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด10ดาบนะคะ10ดาบมาทำไม ค่ะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ราชาถือไม้เท้านะคะ มิวเข้าใจแล้ว แนวโน้มนะคะความสัมพันธ์นี้นะคะเรื่องราวของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะคุณทั้งคู่นะคะจะ balance ตัวเองเข้าหากันค่ะคือจะจูนตัวเองเข้าหากันนะคะเพราะคุณทั้งคู่ รักกันมากเลย นะอันนี้นะคะเป็น6ถ้วยนะคะเป็นความรักที่แบบว่า เป็นไพ่เนื้อคู่ด้วยนะ เป็นไพ่เนื้อคู่กันนะคะคุณกับเขาค่ะแต่10ดาบเกิดขึ้นมาก็คือความรู้สึกเจ็บปวดคืออะไรคะเนี่ย เพราะคุณกับเขานะคะเป็น ราชาถือไม้เท้าค่ะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ขึ้นขี้หึงนะ ขี้หึงค่ะทำให้ความ รักครั้งนี้จะค่อนข้างรู้สึก เจ็บปวดอะค่ะ คนขี้หึงอะเนาะบางทีคำพูดคำจานะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่ก็ได้หรือว่าถ้าคุณเป็นคนขี้หึงอะค่ะ คุณก็จะพูดอะไรหรือว่าแสดงกิริยาอะไรทำให้เขานั้นรู้สึกแย่เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าคุณนั้น กับเขาเนี่ยแหละไม่รู้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะเป็นคนขี้หึง หรือว่าขี้หึงทั้งคู่ก็ได้ค่ะพอมาเดียวกันคนขี้หึงก็ นะก็จินตนาการกันไปหึงแล้วก็เจ็บปวดเอง ค่ะผลการทำนายนะคะก็จะมีประมาณว่านะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ บางคู่กรณีก็แต่งงานกันแล้วนะคะ บางคู่กรณีถ้ายังไม่แต่งงานก็คือว่ามีความสุขอะค่ะที่ได้มาดีลกันแต่ว่าตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ค่อยสนใจเราสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ทั้งตัวคุณและตัวเขานะคะก็ต้องการรับรู้ความจริงจากอีกฝ่ายหนึ่งเพราะว่ายังสนใจ กันและกันอยู่อะค่ะค่ะและเขา คิดแล้วรู้สึกยังไงเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะเขามีความสุขค่ะที่ได้มาดีลกับคุณอะได้มาดีลกับคนที่แบบว่าน่ารักอ่อนโยนนะคะเป็นคนจิตใจดีด้วย นะและตอนนี้นะคะเขาเองนั้นเขาก็หลงเสน่ห์คุณไปแล้วนะ เขาทั้งรักทั้งหลงคุณเลยตอนเนี้ย ค่ะ แล้วก็ แน่นอนนะคะเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะคุณนะคะจะปรับจูนเข้าหากันได้มากขึ้นนะคะความรักที่คุณให้กันนะคือความบริสุทธิ์ใจและเป็นไพ่เนื้อคู่กันด้วยค่ะคุณอาจจะเป็นโซเมทกันก็ได้นะคะ ค่ะ และก็ในความเจ็บปวดที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ก็คือว่าคุณทั้งคู่อะค่ะ ไม่ทราบแน่ชัดนะคะ ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนขี้หึงนะ จึงทำให้เกิดความเจ็บปวดขึ้น บางคู่กรณีนะคะ ก็คือหึงเองเจ็บปวดเอง บางคู่กรณีก็หึงและก็พูด หรือว่าแสดงออกทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่ค่ะนะคะแต่ถ้าคุณนั้นเป็นคนขี้หึงทั้งคู่ก็คือเหมือนแบบ หึงกันไปหึงกันมาค่ะทำให้ความสุข นั้นถามว่ามีไหมมันก็มีนะคะ แต่ว่า มันหึงแล้วมันก็เจ็บปวดอะนะ ค่ะยังไงก็ไว้ใจกันเนาะ อย่าหึงกันมากค่ะ ค่ะพ้นการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอ แสดงความดีใจด้วยนะคะ ค่ะถ้าการที่แบบว่า คนเรานะคะ ความหึงความหวงเนี่ย มันจะทำให้จิตใจของเรารู้สึกแย่นะคะ ถ้าคุณเป็นอยู่ คุณจะรู้ค่ะว่าความทุกข์ของการหึงหวงนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณก็พยายามนะคะไว้ใจเขาเนาะแต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายหึงเป็นฝ่ายหวงคุณเนี่ย คุณก็พยายามทำให้เขานั้นสบายใจและเชื่อมั่นในตัวของคุณนะคะ ค่ะความรักของคุณจะได้มีความสุขไงคะ ค่ะผลการทำนายก็มีประมาณนี้นะคะมิวก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณนั้นได้พบกับความรักที่ดีค่ะ ความรักที่สดใสและเป็นความรักที่จริงใจให้แก่กันนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมิวด้วยค่ะ วันนี้มิวขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย